สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานตอนช่วงสงกรานต์นะครับ วันนี้ผมเอา Nissan Neo ปี 2005 ใช้แตงโมนะครับ คันนี้เป็นโฉมปีสุดท้าย รูปร่างหน้าตาทุกอย่างก็จะคล้ายคลึงกับนิสสันเทียนาเพียงแค่ ขนาดที่เล็กกว่าการขับขี่ก็นุ่มนวลคันนี้ผมทดสอบมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางขึ้นเขา เรื่องเครื่องยนต์จบ ในระหว่างการทดสอบนะครับก็ต้องพบข้อบกพร่องเป็นเรื่องธรรมดาเพราะรถเก่าอายุเยอะนะครับ รถถ้ายังอยู่ในมือผมเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าผมพบข้อบกพร่องแล้วไม่แก้ไขคันนี้รถช่วงล่างทุกตัวนะครับที่ไม่ได้คุณภาพคันชักคันส่งลูกหมากกันโคลงโช้คคู่หน้า ลูกยางหัวเพลาผ้าเบรกรวมไปถึงลูกปืนล้อ ขับนิ่มทรงตัวดี ไม่วอกแวกฟิล์มหน้าก็ติดมาใหม่นะครับ เติมน้ำยาแอร์เพิ่มความเย็นคันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับ ขับนิ่มขับสบายสไตล์นิสสันมาทางด้านภายนอกสีสันสวยงามเป็นสีขาวมุกนะครับ เวลาออกแดดประกายมุกชัดเจนเริ่มจากทางด้านหน้าก่อนเลยครับ ไฟหน้าไม่เหลืองมีรูปทรงคล้ายกับนิสสันเทียน่านะครับ กระจังหน้าโลโก้นิสสันไม่ดำไม่ลอกกันชนหน้าสภาพคิ้วขอบชิดสนิทเต็มชิ้นนะครับ พร้อมไฟตัดหมอกทั้งซ้ายและขวาล้อเดิมคู่ตัวฝาปิดดุมล้อทั้ง 4 ชิ้น ไม่หลุดไม่หายนะครับ ครบทั้ง 4 ล้อกาบข้างสภาพดี ประตูสนิททั้ง 4 บาน มือเปิดประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เพิ่มความพรีเมียมจะตัดด้วยลายโครเมียมนิสสันนีโอท้ายแตงโมคันนี้จะเป็นสไตล์เรียบหรู จะประดับด้วยโครเมียม รอบๆคันนะครับ องค์ประกอบไปด้วย กระจังหน้า คิ้วกันชนหน้า กาบข้าง ครอบไฟเลี้ยวแก้มข้าง กันชนหลัง และก็ฝากระโปรงท้ายนะครับ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo.
หลังคาโค้งมนรูปทรงร่องห่างช่องไฟสวยงาม รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนัก ไม่เคยชนรูปทรงเดิมมีเสน่ห์มีมิติ บอดี้ตัวถังบางๆ ขนาดรูปทรงนะครับ ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปมีขนาดกลาง จะขับในเมืองหรือนอกเมืองหาที่จอดก็คล่องแคล่วคล่องตัวสภาพบางๆนะครับ ใช้งานได้เลยยาวๆล้อเดิมสวยคลาสสิก
So far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what you say.
No more hate. Just admit that you're just afraid.
ใครที่ชอบรถที่มีรูปทรงเรียบหรูนะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนมาทดลองขับก่อน ได้เป็นเจ้าของก่อนกับ Nissan Neo ท้ายแตงโมปี 2005 คันนี้ รูปทรงดีแล้ว ช่วงล่างก็ดีแล้ว เครื่องยนต์ก็ต้องดีด้วย เครื่องยนต์คันนี้ QG 18 1,800 cc น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส เดินเรียบขับ smooth จับคู่กับเกียร์ออโต้ เปลี่ยนนุ่ม smooth ทุกจังหวะ แบตเตอรี่ดีใช้งานได้อีกนานๆนะครับ สติกเกอร์ต่างๆที่คานหน้ายังอยู่ครบคานหน้าเป็นแบบคานเดิมๆเลยนะครับ ไม่ไร้ไม่เคยซ่อม ฝาครอบเครื่องเดิมนิสสันฝาครอบสีแดงจะเป็นเครื่องของ 1,800 แต่ถ้าเป็นสีเทาก็จะเป็นเครื่องของ 1,600 พวงมาลัย power แน่นๆ เบรก ABS ระบบระบายความร้อนดีนะครับ พัดลมทำงานเป็นปกติ มาทางด้านภายในพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับแอร์แบ็กเรือนไมล์ไฟขึ้นครบระบบแอร์คันนี้ใครที่ไม่ชอบอากาศหนาวๆเวลามาซื้อรถคันนี้เตรียมผ้าห่มมาด้วยนะครับ คอนโซลกลางไม่แตกหักสภาพเดิมๆนะครับ มีริ้วรอยบ้าง ตามกาลเวลาตามอายุช่องใส่ของทางด้านหน้าหุ้มด้วย Kevlar เครื่องเล่นโซนี่ทางด้านฝั่งคนนั่งนะครับ ก็จะมีแอร์แบ็กอีก 1 ชุด สวิตช์ปรับแอร์ครบช่องวางแก้วคันเกียร์สภาพดี เก๊กลางฝาปิดก็ยังอยู่นะครับเบาะหนังไม่ขาดแต่ก็จะมีริ้วรอยบ้าง ปรับได้ทุกทิศทางเป็นระบบ manual มาทางด้านหลังนะครับโอ่งโถงนั่งสบายเบาะสภาพดีผ่านการใช้งานมาน้อย ดึงลงมาก็จะเป็นที่เท้าแขนพอดีกับมือ พอดีกับที่เรานั่งนะครับ แผงประตูทั้ง 4 บานยังสวยยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์หุ้มด้วยหนังสลับด้วยลายไม้สวิตช์กระจกไฟฟ้าขึ้นครบลงครบ เปิดฝากระโปรงทางด้านท้ายจะอยู่ด้านนี้นะครับ แค่ใช้ปลายนิ้วกดสไลด์ฝาท้ายก็เด้งออกฟูกหลังคาด้านบนนะครับ ไม่มีคราบน้ำไม่มีรอยรั่วซึม ยังอยู่ในสภาพ clean ไฟส่องแผนที่และก็ที่ใส่แว่น อยู่ทางด้านบนก็ยังใช้งานได้เป็นปกติสรุปภายในสะอาดสวยมีมิตินะครับ แต่คันนี้ก็จะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆผ่านการใช้งานมานะครับ กว้างขวางนั่งสบายแอร์เย็นฉ่ำเวลาขับทางไกลหรือใช้ความเร็วไม่โยกไม่ล่อนนั่งทางไกลไม่เวียนหัว เอาแบบสั้นๆเลยนะครับ ได้ใจความเลยคันนี้รถสวยใครที่ชอบการขับขี่แบบนุ่มนวลขับขี่ดีคันนี้ไม่ควรพลาด มาเยี่ยมมาชมมาจับมาสัมผัสมาลองขับได้ที่เพชรบูรณ์หล่มเก่าโทรนัดหมายล่วงหน้าโทร 0836314666 บางครั้งโทรมาหลัง2 ทุ่มอาจจะไม่ได้รับนะครับ เมาไปแล้ว ยังไงเดี๋ยวโทรกลับ ยังไงต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
คนอื่นทำงานมึงนั่งวิจารณ์ในชิบหาย มือมึงยังไม่พาย แถมยังเอาเท้ามาราน้ำปากเก่งเหลือเกินวิจารณ์คนอื่นอยู่เป็นประจำทั้งที่ตัวมึงนั้นทำหาอะไรก็ไม่เป็น นั่นก็แย่นี้ก็ห่วยโนนไม่ดีนั่งติคนอื่นทั้งปีไม่เห็นมึงเคยชอบใคร วันทั้งวันมึงนั่งวิจารณ์ไอ้จันไรมึงเก่งมาจากไหนมึงถึงได้รู้ดีทุกอย่าง ไอ้คนทำงานก็โดนด่าเข้าไปพวกไม่ทำหาอะไรนั่งด่านั่งตินั่งวิจารณ์ทำงานหนึ่งคนวิจารณ์เป็นร้อยมันน่ารำคาญคนที่ทำงานก้มหน้าทำไปเห็นแล้วสงสารแต่ไอ้พวกสันดานแม่งนั่งวิจารณ์กันอย่างเดียว